เปิดไอ้นี่ปริ้นเนี่ย
อะไร
ปริ้นมันไม่ต้องเต็มขนาดนี้ครึ่ง A4 ก็พอ
อ๋อแล้วค่อยตัดมาใช่ไหม
มึงครึ่ง A4 แล้วอีกแล้วก็ตัดแล้วอีกครึ่งนึงก็ไว้ใช้ในเดือนถัดไปจะได้ประหยัด ใจไหมบางทีเขาประหยัดอ่ะเขาประหยัดกันทุกเม็ดเลยนะกระดาษเพราะอะไรหนึ่งประหยัดกระดาษจะได้ซื้อกระดาษน้อยลงค่อยๆสะสมเหมือนสลึงมีสลึงพึ่งมันจบให้ครบบาท
โอเคค่ะแม่
แล้ว
เออ
อันนี้เนี่ย
เออ
ปรินเตอร์ไหมว่าปรินเตอร์ inkjet ป่ะเปลืองหมึกหมึกแพงเข้าใจไหมเนี่ยมันจะได้ ประหยัดหมึกประหยัดกระดาษอีกครึ่งหนึ่งเอาไป ใช้ <laughs> หมึกก็ไม่หมดเร็วกระดาษก็ไม่หมดเร็ว
อือฮึ อืมได้
เนี่ยเพราะเขาทำกันขนาดนี้เลยนะ
ได้ได้ได้
แล้วก็จะได้ครบนะเวลามาปุ๊บถ้าเกิดเป็นครึ่งนึงก็จะได้มาตั้งอย่างนี้ได้เลย
เออเออ
มันไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้เวลาดูเอกสารก็จะดูลำบากด้วย
เออฉันก็นะถ้าไอ้เรื่องแค่นี้ไม่น่าจะต้องไอ้นี่เลย
เรื่องพวกนี้ แล้วต้องเอาใจใส่เรื่องแค่นี้คือนี่น้อยเพราะว่าอะไรวะทุกๆปีทำทุกเดือนถ้าเอกสารเยอะๆปุ๊บจะประหยัดไปเยอะเลยแต่ต้องฝึกให้เป็นนิสัยใช้คำว่าฝึก